ท่านผู้ชมครับวันนี้ 10 โมงเราคงเห็นผลการโหวตในเรื่องของการอภิปรายไม่ไว้วางใจนะครับ
ค่ะ
แต่ไม่ต้องคาดเพราะตั้งแต่ปี 2540 เป็นต้นมาไม่เคยมีพลิกล็อกฮะเพราะฉะนั้นโอกาสที่ฝ่ายรัฐบาลจะชนะสูงอยู่แล้วครับแต่สิ่งนี้ต้องติดตามต่อ แล้วได้อะไรหลังจากนี้ แล้วได้อะไรหลังจากนี้ครับมันมีงานที่เหลืออยู่อีกเยอะแยะครับโดยเฉพาะเรื่องเศรษฐกิจครับท่านผู้ชมฮะ
ค่ะจริงๆฟันธงไปได้เลยว่ายังไงนายกก็ไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะคะเพราะว่าเสียงพรรคร่วมรัฐบาลยังไงก็เกินกึ่งหนึ่งแต่ว่าที่ต้องลุ้นกันน่ะน่าจะเป็นงูเห่า
ครับ
เพราะอาจจะมีเสียงฝ่ายค้านบางคนเป็นฝ่ายค้านแต่ยกมือบอกไม่เห็นด้วยกับการไม่ไว้วางใจนายกอาจจะเป็นไปได้เดี๋ยวรอดูกันนะคะมาถึงช่วงนี้ไหนๆพูดถึงควันหลงศึกซักฟอกกันหน่อยนะคะยังเป็นประเด็นร้อนอยู่กรณีการออกตั๋ว
ครับ
PN ของท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยนะคะซึ่งเป็นประเด็นที่คุณวิโรจน์สสพรรคประชาชนตั้งคำถามถึงอธิบดีกรมสรรพากรเลยนะคะอยากให้ดูว่าไอ้กรณีแบบนี้ประชาชนยึดโมเดลนี้ได้เลยไหมนะคะแล้วก็มีการเตรียมที่จะยื่นให้ตรวจสอบจริยธรรมท่านนายกรัฐมนตรีด้วยค่ะสำหรับคุณวิโรจน์ ลักขณาอดิศรนะคะสสบัญชีรายชื่อรองหัวหน้าพรรคประชาชนบอกว่าการอภิปรายไม่ไว้วางใจนายกเนี่ยนะคะมีการซื้อหุ้นต่อจากคุณแม่และครอบครัวรวม5รายในรูปแบบตั๋วสัญญาใช้เงินหรือ PN มูลค่า 4,400 ล้านบาทก็มีการตั้งข้อสังเกตว่านี่เป็นช่องโหว่ทางกฎหมายเพื่อเลี่ยงไม่ให้คุณแม่และครอบครัวต้องจ่ายภาษีกว่า218ล้าน เรื่องนี้นะคะคุณวิโรจน์บอกว่าประชาชนยังรอฟังนายกตอบอยู่คุณวิโรจน์ยังมีการหยิบยกคำพิพากษาของศาลฎีกาที่ว่าถ้าใช้ตั๋ว PN ในลักษณะนี้จำแลงการซื้อขายที่ไม่ได้เกิดขึ้นจริงตามเจตนามีความผิดตามกฎหมายนะคะสามารถเทียบเคียงเอาผิดจริยธรรมของนายกได้เลยเจตนารมณ์ภาษีรับให้เกิดขึ้นมาเพื่อรองรับการกระทำแบบคุณอุ๊งอิ๊งใช่หรือไม่คนที่ตอบได้ดีที่สุดก็คืออธิบดีกรมสรรพากรซึ่งส่วนตัวจะไปยื่นเรื่องกับอธิบดีกรมสรรพากรในเร็ววันนี้ค่ะ
อธิบดีกรมสรรพากรเนี่ยจะต้องตอบ ตกลงแล้วพฤติกรรมของคุณแพทองธารแบบเนี้ย เขาทำได้ไหม เพราะมีเจ้าของกิจการเจ้าของบริษัทห้างร้านอีกเป็นจำนวนมากที่เขากำลังจะโอนหุ้นโอนทรัพย์สินให้กับลูก เขาจะได้เอาพฤติกรรมของคุณแพทองธารเนี่ยมาเป็นแบบอย่างผมเฝ้าติดตามอยู่นะว่าท่านอธิบดีกรมสรรพากรจะให้ความเห็นในเรื่องนี้อย่างไรจะมีระเบียบที่ประกาศออกมาชัดเจนหรือไม่เพื่อให้การจัดเก็บภาษีการรับให้ในอัตรา 5% เนี่ยมีความเสมอภาคกันทั้งประเทศ
นักข่าวถามนายกนะคะว่าเห็นฝ่ายค้านเขาจะไปยื่นเรื่องกับกรมสรรพากรให้ตรวจสอบจริยธรรมนะคะนายกบอกว่าตรงนี้ก็ยื่นตามกระบวนการได้เลยจะได้ทราบว่าต้องยังไงแต่ส่วนตัวเนี่ยมีกฎเกณฑ์ก็ทำตามนั้นทุกอย่างแล้วจะตรวจสอบอะไรก็ได้จริงๆเนี่ยพอเข้ามาการเมืองก็ทราบอยู่แล้วว่าเราจะต้องถูกตรวจสอบค่ะ
ก็ยื่นตามกระบวนการได้เลยค่ะ แล้วก็เลยจะได้ทราบว่ายังไงนะคะ เพราะว่าส่วนของดิฉันเองจริงๆแล้วมีกฎหรือมีเกณฑ์อะไรก็ทำตามนั้นทุกอย่างแล้วนะคะ แล้วก็ จะตรวจสอบอะไรก็ได้เลย เพราะว่าจริงๆ การเข้าการเมืองมาก็ทราบอยู่แล้วว่าต้องมาตรวจสอบ ไม่น่ามีอะไรที่เราทำผิดหรือทำไม่โปร่งใสอะค่ะ เพราะว่าอย่างที่บอกตั้งแต่เมื่อวานแล้วว่าอย่างบัญชีทุกอย่างของบ้านเราได้ดูละเอียดตั้งแต่2549แล้วแต่รัฐประหารครั้งที่แล้วนะคะ ครั้งตอนคุณพ่อนะคะ เราก็ต้องทุกอย่างก็โปร่งใสหมดบัญชีเล็กบัญชีน้อยต่างๆ มันไม่มีอะไรปิดอยู่แล้วค่ะ
ทีนี้ไปดูบรรยากาศเมื่อคืนกันบ้างนะคะ เพราะเมื่อคืนพอจบศึกซักฟอกนะคะ อภิปรายจบเนี่ยน่าจะประมาณสัก 4 ทุ่มนะคะ
ใช่ครับ
นายกก็ถูกถามบอกเอ๊ะนายกฝ่ายค้านเขาใช้ยุทธการโรยเกลือเนี่ยแสบๆบ้างไหมคะ
อ่า
นายกบอกโซเดียมดีแต่เยอะเกินไปจะไม่ดีค่ะ แล้วก็นักข่าวนะเก่งนะเก่งนะและนัก
เจนอะไรนะ
Gen
เจน Y อ๋อ
Y นะคะโซเดียมดีแต่ถ้าเยอะไปเป็นไงคะไม่ด
เจีน Y เจน
นะคะนักข่าวถามเรื่องของการถูกโจมตีว่าเนี่ยนายกทำให้เสียดินแดนนะคะนายกบอกเรื่องนี้กลาโหมเขาดูอยู่ส่วนเรื่องการเลี่ยงภาษีเนี่ยพยายามตอบแล้วนะแต่ถ้าต้องชี้แจงเพิ่มเติมก็เดี๋ยวจะใช้เวทีอื่นๆชี้แจงต่อไปไม่อยากมาใช้เวทีสภาให้มันเสียเวลาเขาอะนะคะแล้วก็ฝ่ายค้านเองนะก็พูดถึง3หนีอะพี่
Y ครับ
3หนีนะสรุปเมื่อวานนี้บอกนายกหนีภาษีหนีหน้าที่หนีความจริงนะคะแรงมากเลยนะคะก็เดี๋ยวรอดูว่าผลโหวตจะเป็นยังไงทีนี้กลับมาที่เรื่องของการออกตั๋ว
ครับ
PN มีความเห็นจากคุณธีรชัยภูวนาถนารานุบาลอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะคะท่านโพสต์ Facebook นะบอกว่านายกออกตั๋ว PN เพื่อกู้เงินจากคนในครอบครัว 4,000 กว่าล้านเป็นนิติกรรมอำพรางมีเจตนาจะไม่ใช้เงินคืนเพื่อไม่ต้องเสียภาษีแม้จะชำระเงินภายหลังก็ถือว่าความผิดสำเร็จแล้วค่ะ
ท่านผู้ชมฮะเรื่องของการเสียภาษีไม่เสียภาษีเนี่ยเราคุยกันเมื่อวานละนะครับโจทย์มันคือไม่น่าจะผิดกฎหมายแต่เรื่องจริยธรรมและจรรยาบรรณค่อยไปว่ากันนะครับผมอยากคุยเรื่องนี้มากกว่าน้องนุ่น
ค่ะ
เราในฐานะประชาชนก็ติดตามการอภิปรายไม่ไว้วางใจมา2วันเต็มๆนะครับพูดตรงๆนะฮะด้วยความเคารพทั้งสองฝ่าย รัฐบาลก็อ่อนแอครับ ฝ่ายค้านก็ไม่ค่อยเข้มแข็งฮะ ถามทำไมเราวิจารณ์อย่างนี้ ถ้าใครติดตามดูการอภิปรายไม่ไว้วางใจสมมติอายุขนาดผมเนี่ยก็น่าจะติดตามตั้งแต่ปี252กว่า
ค่ะ
นะครับ สิ่งที่เราเห็นก็คือเที่ยวนี้ข้อมูลใหม่ที่ชัดเจนไม่มีเลยฮะท่านผู้ชมฮะ ส่วนใหญ่จะเป็นข้อมูลเก่านะฮะ แล้วก็คนที่ตอบก็ไม่ชัดเจนเหมือนกันคือคนที่ถามก็ไม่มีข้อมูลใหม่
ค่ะ
คนที่ตอบนะครับ ก็ไม่ค่อยชัดเจนอ่ะผมยกตัวอย่างเรื่องหนึ่งนะครับขออภัยนะฮะขอวิพากษ์วิจารณ์ตรงๆ อย่างเรื่องเศรษฐกิจ ฝ่ายค้านก็บอกว่าเศรษฐกิจแย่
ค่ะ
ฝ่ายรัฐบาลออกมาพูดบอกว่า คุณไม่ดูตัวเลขคุณไม่ดูวิทยาศาสตร์ดู GDP สิ
ค่ะ
GDP มันเพิ่มขึ้น GDP เพิ่มขึ้นแปลว่าเศรษฐกิจดี ด้วยความเคารพนะฮะ สมมุติถ้า GDP มันสมมติบริษัทในไทยมี100บริษัท
ค่ะ
นะครับแต่ GDP มันเกิดมาจาก20บริษัท นะครับ แล้วอีก80บริษัทที่เป็นบริษัทขนาดเล็กหรือเป็นคนตัวเล็กเขาไม่เพิ่มขึ้น GDP ก็บวกได้ครับ
อืม
นะครับและยังไม่พอฮะ สิ่งที่เราต้องระวังมากๆก็คือว่าการปล่อยความคาดหวังไปเรื่อยๆ
ค่ะ
อย่างเช่นก่อนหน้านี้คาดหวังเรื่อง10,000 บาท
อ่า
นะครับตอนนี้คาดหวังเรื่องหนี้พอกำลังจะถึงคาดหวังเรื่องอื่นอีก
อ่า
นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องเหล่านี้ต้องเป็นเรื่องที่ระวังในฐานะที่คนดูการอภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ยผมว่ามีคนคิดอย่างผมในระดับหนึ่ง
อืม